ตอนที่ 13 วิธีวางใจให้รับผลของกรรมดีอย่างถูกต้อง ผู้ได้รับผลดีของกรรมดี คือ การได้ประสบโลกธรรมฝ่ายดี คือลาภ ยศ สรรเสริญ สุขนั่นเอง ต้องรับให้ดี ต้องรับให้ถูก วิธีทำใจให้รับโลกธรรมอย่างถูกต้องที่สุดก็คือ ให้คิดว่าลาภก็ตาม ยศก็ตาม สรรเสริญก็ตาม สุขก็ตาม ล้วนอยู่ในลักษณะของไตรลักษณ์ คือ ไม่เที่ยง ทนอยู่ไม่ได้ ต้องเปลี่ยนแปลง และไม่เป็นไปตามความปรารถนาต้องการ ดังนั้นหากได้รับผลของกรรมดี คือได้ประสบโลกธรรมฝ่ายดีเมื่อไร เมื่อนั้นจงคิดถึงไตรลักษณ์ให้ทันที จะได้รับผลดีของกรรมดี ยิ่งกว่าผลดีนั้น การคิดถึงไตรลักษณ์ ความไม่เที่ยง ทนอยู่ไม่ได้ ต้องแปรปรวน เปลี่ยนแปลง และไม่เป็นไปตามความปรารถนาต้องการ คือการทำความดีทางใจ เป็นมโนกรรมที่ดี จึงย่อมได้รับผลเป็นความดีตรงตามเหตุที่ได้กระทำ ที่จริง มโนกรรม กรรมทางใจ คือคิดดีนั้น แม้ตั้งใจจริงที่จะทำ ก็น่าจะทำง่ายกว่า กรรมทางกาย ทางวาจา เพราะเรื่องของความคิดเป็นเรื่องที่อยู่ในอำนาจของเราอย่างแท้จริง ไม่เกี่ยวกับผู้ใดหรืออะไรเลย ความคิดอยู่กับเราจริงๆ ไม่มีผู้ใดอาจล่วงล้ำก้ำเกินไปบังคับบัญชาได้ ตอนที่ 14 วิธีวางใจให้รับผลของกรรมชั่วอย่างถูกต้อง ได้รับผลของกรรมชั่ว คือได้ประสบโลกธรรมฝ่ายไม่ดี ก็ควรต้องทำใจรับให้ถูก เช่นเดียวกับการทำใจรับโลกธรรมฝ่ายดีเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าจะปล่อยให้ใจตกอยู่ในอำนาจของความทุกข์ ความเศร้า เสียใจ หรือความโกรธแค้นอาฆาตพยาบาท การรับผลไม่ดีของกรรมไม่ดี ด้วยวิธีคิด เช่นเดียวกับเมื่อได้รับผลดีของกรรมดี คือคิดถึงไตรลักษณ์ อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา ไม่เที่ยง เป็นทุกข์ทนอยู่ไม่ได้ ต้องแปรปรวนเปลี่ยนแปลง และไม่เป็นไปตามความปรารถนาต้องการของผู้ใดทั้งสิ้น ทุกข์แล้วก็สุข เป็นธรรมดา ทั้งผลของกรรมดีและกรรมชั่ว ล้วนมีลักษณะสาม คือ ไม่เที่ยง ทนทุกข์อยู่ไม่ได้ ต้องแปรปรวนเปลี่ยนแปลง ไม่เป็นไปตามความปรารถนาต้องการของผู้ใด กล่าวอีกอย่างก็คือ ทั้งผลของกรรมดีและผลของกรรมชั่วนั้น เมื่อเกิดขึ้นแล้วก็ต้องดับ ไม่มีที่ยั่งยืนอยู่ได้ตลอดไป สิ่งทั้งปวงเกิดแล้วต้องดับ คือมีลักษณะสาม มีลักษณะเป็นไตรลักษณ์ โลกธรรมฝ่ายดี คือผลของกรรมดีก็เช่นกัน เกิดแล้วต้องดับ โลกธรรมฝ่ายไม่ดี คือผลของกรรมไม่ดีก็เช่นกัน เกิดแล้วต้องดับ เมื่อรู้เช่นนี้ตามเป็นจริงแล้ว ก็พึงละความยึดมั่นในผลของกรรมที่ได้ประสบอยู่ ไม่ว่าจะเมื่อประสบผลดี หรือเมื่อได้ประสบผลชั่วก็ตาม จบกันไปแล้วนะคะ 2 ตอน กับการรับผลของกรรมดีและกรรมชั่ว ก็ต้องวางใจให้ถูกด้วยนะคะ ไม่ว่าสิ่งใดจะเกิดขึ้น ก็ขอให้ตั้งมั่นอยู่ในกฎของไตรลักษณ์ค่ะ นั่นก็คือความไม่เที่ยง เป็นอนิจจัง ทุกขัง และอนัตตานะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป สวัสดีค่ะ ธรรม ธรรมดา ธรรมชาติ